ในซีซั่นที่หนึ่งของเลกหนึ่งของเราเนี่ยอาจจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เลขสองนี่ดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับ
ครับ เขาได้ เพย์ ห้ามาที่ผมบอกครับ
<laughs> ครับผมครับผม
ฝั่งของสิงห์เชียงรายบ้างครับ อูดี้เนี่ยสีเขียวครับ อีพีพูสีส้มครับ แล้วก็ X เนี่ยสีชมพูนะครับ
อืม
ครับบอลของเชียงรายก็ยังขึ้นไม่ได้แต่ว่าแถวสองแถวสองเป็นของเชียงรายโดนสกัดนิดนึงผู้ตัดสินให้เล่นต่อขวาสุดยิงเลยโอ้โห
โอ้ จังหวะ
ดูแนวรับของโตเกียวดี้ดีมากแล้วเกมสวนของเชียงรายมาแล้วครับ
อืม
ทางขวาสุดให้มาบิว ดึงจังหวะก่อนทะลุช่องมาบิวโรซิมาเข้าขวาแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โห
โอ้ โห
ต้องมีคนประคองตรงกลางไคออนโอ้โหแต่ว่ายังได้อยู่ไคออนตรงกลางอัลซาวไคออนหาจังหวะเปิดตะแตะบอลยาว
โอ้โห
โอ้
แล้วครับโอ้โห
โห
ว่าจังหวะนี้ต้องชมจริงครับ อูดี้ครับ เข้าไปกระแทกฝั่งของเคครับ
อ่า
จนฝั่งของสุพรรณบุรีเล่นบอลไม่ได้ครับ
แต่ไคออนขยันครับไปแย่งมาได้ตรงกลางมีพื้นที่อาร์เซมซาวจับหนึ่งทีช่องมีจ่ายหลุดเดียวเดียวเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ โหเรียบร้อย
มาแล้วครับ
สกัดเข้าประตูตัวเองครับจังหวะเมื่อสักครู่
อเลฟ เป็นเตะมุมเตะมุมเนี่ยผมชอบดูเตะมุมพวก pro player นะเขาจะมีลูกสูตรที่แบบว่าเราธรรมดาไม่สามารถเล่นได้นะฮะ
อ่า
อืม
ต้องดูว่าสูตรของโตเกียวดี้เป็นสูตรในเสาแรกมงชงแล้วตรงกลางมีอีกทีโอ้โหนี่แหละครับข้ามคานครับเน้นครองบอลเป็นหลักครับ
โอ้ ย
ดูครับ
แพทริกเดโต้ เปิดยาวขึ้นมา เชียงรายตัดได้เอาละครับโอกาสบุกของเชียงรายแต่ว่าก็จ่ายไม่ดีแล้วดูเกมสวนของฝั่งสุพรรณช่องบัลเลอร์หลุดเลยไคออนมาคนเดียวบวกได้ไหมลูกสองมาหรือเปล่ามาคนเดียวแล้วก็ยิงโอ้โห
โอ้โห โอ้ย
ไม่เข้าครับคือถ้าสองศูนย์ไปมันก็สบายใจขึ้นแต่พอแค่ลูกเดียวเนี่ยเชียงรายยังมีโอกาสแล้วสไลด์แม่นมากครับเกมโต้กลับของฝั่งสุพรรณให้มาพลิกบอลได้ไหมโดนลุมอยู่ยังได้ช่องมีหลุดมาคนเดียวแล้วมาพื้นที่มีข้างในรัชนาถรัชนาถรออยู่ครับยัดมาตรงกลางฉลับนิดๆโอ้โหไม่ได้แถวสองเป็นของสุพรรณบุรีทิติพร ตรงกลางเข้าขวาอีกทีจะชิปมาแต่ว่าโดนเชียงรายสกัดไว้แล้วไปแย่งขุกขิกขุกขิกแล้วยิงเลยโอ้โห
โอ้โห
ประมาณหกเท้าครับอยู่ตรงนั้นครับ
กด อาร์ สอง นะนี่เป็นไงบอกกันทั้งปุ่มปะ
นะ
โอ้
โถ
นี่
โห
เก่งเหลือเกินแล้วฝีปากก็ไม่ใช่ฝีมือครับโตเกียววันนี้โอกาสสุดท้ายทดเวลาสามนาทีบอลของเชียงรายให้ทะลุช่องมาแบบนี้มีพื้นที่แล้วยิงยัดโอ้
โอ้โหเกือบ
ชินภัทรลีออกก็บอกให้เพื่อนอยู่ข้างหน้าไปเลยครับเดี๋ยวเปิดไปให้เองครับ เปิดโด่งๆเป้าอยู่ที่บิวถึงไหมเบนเนอร์มงได้แล้วบอลตกพื้นแบบนี้พักออกมาอีกทีเตะทิ้งไปก่อนโอ้โหยังรอดครับ
โอ้ โห
เวลาหมดจนได้แล้วเป็นชัยชนะของสุพรรณบุรีแหละครับส่งต่อให้พวกบัตร
โอ้ย
โถ่เอ้ย
เครดิตอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ
แหม่
อ่ามาดูกันต่อครับผม แต่เมื่อกี้มีสายรายงานมาว่าแผนตัวทีเนี่ยมัน
ชิปข้ามกองหลังมาสวยแล้วครับแต่เลือกที่จะโหม่งชงเข้าไปตรงกลางครับ
ใช่
อย่างนั้น
ใจดีเหลือเกินนะ
เปิดมุมมาชกไม่ดีชกไม่ดีแล้ว
โอ้
เรียบร้อยเลยครับนี่แหละครับ
อ้าว โอ้เรียบร้อยครับเชียงรายฟรีคิกที่หวังผลได้ต้องดูว่าจะมีแผนอย่างสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า
นี่ถ้าเป็นผมผมยิงแล้ว
ยิงนะยิงไหม
อ๋อเหรออันนี้เขายิงยิงอ้าว
ผมยิงแล้วเอายิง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 โอ้โห
โอ้โห
โอ้จริงๆด้วยครับ
โอ้
โอ้โหทากากิเหมือนได้ยินครับ
ย
ค่อยๆหาช่องไปก่อนครับสุพรรณขึ้นมาห้าเชียงรายมีเจ็ดต้องดูว่าจะเจาะยังไงเนี่ยแหละครับมันจ่ายติดแหละครับ
โอ้โห
ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรสุพรรณยังหาช่องอยู่ทางสีหนุ่มครับช่องมีช่องมีแต่ข้างในเขาอยู่กันสี่แล้วมีโอกาสเปิดมาโด่งๆแล้วยิงเลยนี่แหละครับมาแล้วครับ
จริงโอ้โห เอาครับสีหนุ่ม
แต่ทิ้งมาก่อนแย่งกันมงบอลตกมาเป็นของเชียงรายให้มาตรงกลางเอกฤทธิ์ปัญญาทะลุช่องมาบิวโรซีมาเข้าขวาแต่ว่าเหลี่ยมนี้ยังได้อยู่ที่ฟิลิเป้ฟิลิเป้ล็อกล็อกมาแต่ว่ายังซ้อนไปได้ครับแต่ยังเร็วกว่าฟิลิเป้เร็วกว่าแล้วหาช่องเปิดหาช่องเปิดหลุดขึ้นมาหยอดโด่งโดตีลังกาซะเลยโอ้โห
นะครับเกือบไปครับเมื่อสักครู่นี้แหม
แต่เตะมุมต้องระวังให้ดีครับลูกแรกก็โดนจากเตะมุมแล้วโอ้โหชนคานตัวซ้ำไม่มีแถวสองเตะทิ้งมาก่อนโอ้โห
โอ้ โห
โอ้
ยังได้อยู่ได้เล็งอีกแล้วเล็งอีกแล้วหยอดโด่งโด่งเสาแรกก็ตรงตัวครับ
โอ้โห
สองนาทีโอกาสบุกเข้าสุดท้ายของสีหนุ่มในครึ่งแรกครับดูว่าจะตีเสมอเลยหรือเปล่าบอลของราชนาดีต่อมาล้ำไม่ล้ำไม่มีธงไม่มีธงไคออนเล็งเล็งแล้วจ่ายมาอีกแล้วสู่เดินว่ายังสกัดไว้ได้ครับ
โอ้โห
ไล่มาหนึ่งสองก็ยังมีโอกาสอยู่บอลของอาร์เซมเซาอาร์เซมเซาโชว์ทักษะลุยขึ้นมาผู้สินให้เล่นต่อลูกได้เปรียบครับแต่ว่าเพื่อนไม่วิ่งมาหาช่องนะเพื่อนไปอยู่ข้างหน้ากันหมดขวาสุดมีเลือกซ้ายดีกว่าครับแบชินยองเลงแล้วหยอดมามงจอจอนี่แหละครับมาแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้ครับสีหนุ่มครับ
ดึงจังหวะเข้าซ้ายโดนแย่งอยู่จะเรียกฟาวล์จากจุดโทษไม่ได้ครับแม่ กะว่าจะเข้าพวดแต่เขาไม่พวดนะครับแล้วจ
โอ้โ
โอ้โห
บเลยครับแบ่งกันไปคนละ
ห
กรรมการ
แต้มแหละครับ
ฝั่งไหนระหว่างสุพรรณบุรีนะครับกับสิงห์เชียงรายโดยตะเกลเวอร์ดี้ครับ
นะครับเกมเริ่มครับสุพรรณในชุดสีสีน้ำเงินใช่ไหมสีกรมท่าบุกจากซ้ายไปขวาครับสิงห์เชียงรายในชุดสีส้มดำครับบุกจากขวาเอ่อจากขวาไปซ้ายครับ
อ่าใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงิน ครับ
เก็บบอลมาตั้งกันใหม่ครับสุพรรณบุรีครับ
นะครับน้องหนูครับมาอัปเดต
อ่ะ
line up กันนิดนึงนะครับในเกมนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนก็ได้ครับมาแล้วครับบิว
สายมีบิวเลือกตรงไหนดีขอจ่ายขวาดีกว่าแล้วยิงเลยโอ้โห
โอ้โห
นะครับทากากิสีส้มแล้วก็ชิชิเนี่ยสีชมพูครับ
ครับ สีชมพูอ่านี่ก็คือ
ดูว่าชิชิกับเอ็มซูชินะฮะ
อือ
อืม
วัดกันว่าใครจะดีกว่ากันครับแล้วบอลของบิวมาอีกแล้วข้างขวายัดทะลุช่องมาข้างในมียังไม่เปิดล็อกเข้าซ้ายสวยมากได้เล็งแล้วเล็งแล้วหยอดโด่งโด่งมงจอจอเรียบร้อยเลยครับโอ้โหฟิลิเป้อโมริมครับ
หือ โอ้โห โอ้โห
แหมสู้ดีเหลือเกินครับสุพรรณครับวันนี้ เล่นมันมากครับ
เตะ แบชินยองหยอดไปเสาสองแล้วมงชงกลับมายังได้อยู่ครับ ตั้งกันใหม่ หาพื้นที่เข้าซ้ายด้วยหยอดมาตรงกลางอาเลฟทำชิ่งมาแล้วพื้นที่พี่ปั่นโค้งๆไม่ได้อาเลฟขออีกทีหลอกเข้าขวาอาเลฟปั่นเองแต่ว่ามันเป็นกองหลังแหละครับ
โอ้โหเชียงรายนะครับตอนนี้ครับโดนสุพรรณบุรีบุกอยู่ครับบอลอยู่ที่สุพรรณครับ
โอกาสท้ายๆในครึ่งแรกแล้วครับบอลเปิดโด่งๆมาเลยแล้วจอจอหูแล้วแบบนี้โอ้ย
เอา เดี๋ยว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 
เล่นอะไรกันอะเล่นอะไรกันอะเอ้ย
ที่ยิงนี่ก็ต้องชมนะครับว่าต้องปัดออกมาได้นะครับ
ทำไม
อืม
เกือบจะสองตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยครับแต่พอยังหนึ่งอยู่สุพรรณก็ยังมีโอกาสเลยครับ
เป็นห้านาทีบาปนะเมื่อสักครู่นี้เกือบไปนะครับผม
เป็นนาทีที่แบบว่าไม่มีใครอยากโดนแต่ว่าสุพรรณมาบ้างแถวสองขอลองหน่อยโอ้โห
โอ้โห
แถวสองเป็นของเชียงรายเก็บได้ดีต่อมาบิวขวามีซ้ายมีเลือกซ้ายสุดข้างในรออยู่ลุยขึ้นมาข้างในมีเปิดไหมธีรยุทธ์ดึงจังหวะเข้าซ้ายหยอดมาบิวโรซิมายิงยัด
อืม
โอ้โห
ติดเซฟแล้วตัวซ้ำไม่ได้เตะมุมแหละครับ
เดี๋ยวต้องพลังยิงเท่าไหร่ครับถึงจะยิงเข้าครับอย่างนี้
ถ้าลูกนี้เข้าก็ไม่ต้องมีคาร์ลอสแล้วครับ
แล้วแล้วแล้วมีไปบังจริงๆนะนะเอาจริงๆเอาจริงๆนะ
แล้วไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับนั่นนะ
ไอ
นะโอ้โห้
ครับโอ้
โอ
บอกแล้วว่าป้รับภาพมุมนี้จะยิงเอาครับ
ย
โอ้
ว่า
ทำให้ผู้รักษาประตูเล่นยาก
มี ใช่ครับเราเกือบ
อืม
เกี่ยวไหม
ด้วยครับจริงๆมีผลนะครับ
ครับผม
มีผลซึ่งจริงๆนะบอลจริงมันล้ำหน้านะฮะแต่บอลเฟสมันไม่ล้ำครับแล้วดูสุพรรณบุรีขึ้นมาเลือกย้อนกลับมาแถวสองจับบอลได้ยิงยัดโอ้โห
อ่า โอ้โห เครอน
โอ้สงสัยแม่นกันจริงด้วยครับ
ต้องดูว่าจะอย่างไรครับแต่ว่าบอลยังไม่จบครับยังมีเวลาทั้งสองทีมเลยครับเชียงรายขึ้นมาฟิลิเป้ยัดมาตรงกลางบิวจังหวะเดียวเลยหลุดขึ้นมาแล้วซัดด้วย
อืม
เฮ้ย
ซ้าย
โอ้โห หลุดเฉยจังหวะนี้ครับ
ซึ่งเชียงรายถือว่าเสื้อสวยด้วยนะ
สวยสวยสวย
ผมก็อยากได้นะ
ถ้ามีให้เราสัก
ใช่คนละตัวสามตัวตรงนี้นะ
คนละตัวนะฮะ
เฮ้ยสัปดาห์ที่แล้วเรามีเกือบได้แจกเสื้อของเอ่อบุรีรัมย์ด้วยนะ
ครับ
โอ้โหใช่ใช่ใช่ขาดขาดไปนิดเดียวขาดไปแค่พันนิดนิดเอง
เกือบเกือบเกือบ
เอาแต่สุพรรณได้จ่อๆเอาละครับมาแล้วครับ
จริงโอ้ โอ้โห มา
ฤทธิพรหวานชื่นไล่มาแล้วครับหนึ่งต่อสองของสุพรรณบุรีครับ
ช่วงทดเวลาเนี่ยมันหมดไปแล้วครับแต่กรรมการยังให้ยังให้ครับ
โอ้โห อันนี้ อันนี้ลุ้นจริงๆนะเนี่ย
ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายทุ่มไกลเลยครับทุ่มมาแล้วเสร็จแบบนี้ผู้ตัดสิน ค่า
ยัง
ยังยังยัง
นกหวีดอยู่ ค่านกหวีดอยู่เป่าหรือยังเป่าไม่เป่าเป่าไม่เป่าเป่าไม่เป่า
ยังให้โอ้โห
เอ้
แล้ว
ผู้
ย
ก็
ตัดสินยังไม่เป่าโอ้
โอ้
เป่าแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อย โอ้ก็เป็นทางฝั่งของโตเกียวเวอร์ดี้นะครับผม
โอ้เท่ากับว่าเก็บสองแต้มไปครับสำหรับโตเกียวเวอร์ดี้ในเกมนี้ครับ
ครับ